สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน พบกันอีกครั้งผม KC บารมีพุทธสโล วันนี้ ผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2565 โค้ดพัด101 อันนี้น่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ได้มา ว่า ยังไม่ออกอย่างเป็นทางการทั้งหมดแต่ว่าพอดี วงในได้มาเหมือนเดิม พอดีผมไม่ได้ดูด้วย ได้มา ครึ่งเดือนแล้วแต่ว่าพอดีเพิ่งมาเปิดดู ก็เลยรู้ว่าเอ้าโค้ดพัด101นี่ว่า โค้ดพัด101แตกต่างกับพัดร้อยยังไง ผมให้ชมก่อนอันนี้เป็นพัดร้อย พัดร้อยจะตอกนี้นะครับ พัดพอพานท้องสูงพัดร้อยเห็นไหมครับอันนี้เป็นพัดร้อย ลายตอกเสมาเต็มใบทรงเครื่องเหมือนเดิม สวยงาม ท่านใดมองหาใช้งานทักแชท ส่วน พัด101ลายจะเป็นเสมาทรงเครื่องเหมือนกันแต่รายละเอียดจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่เป็นช่างคนเดิม แต่ก็สวยเหมือนเดิมยังไงก็เดี๋ยว ชมกันเห็นไหมครับ จากปกติจะเขียนพัดร้อยอันนี้เขียน พัด101พัด101แบบไหน เดี๋ยวผมให้ชม เห็นไหมครับ พัดอยู่ข้างบน101อยู่ข้างล่าง น่าจะชัดนะครับอันนี้ชัดมาก พอดีโทรศัพท์ใหม่ด้วยเลยชัดเจนหน่อยนะครับพัด101ชัดเจนดูง่ายเหมือนเดิม ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อพัดปุญญกรรมโมวัดห้วยด้วนพัด101บางคนไม่เรียก101บางคนเรียก101อ่ะจะเรียกอะไรก็แล้วแต่มันก็คือแปลได้อย่างเดียว ส่วน ขนาดสาลิกา 1.5 ลายตอกมีดจะยังคงเดิมยังคงไว้ซึ่งการตอกแบบเดิมช่างเดิม นะครับ สวยงามมาก ฝั่งหนึ่งตอกมะอาอุฝั่งหนึ่งตอกรอพอพัด โค้ด เห็นไหมครับพัด101จำโค้ดให้แม่น ไม่นานนี้มีของเก๊แน่นอน พวกนี้มันตามได้ตลอด ผมบอกเลยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ชม ชัดๆระหว่างมีดสาริกา 1.5 นิ้วกับ ขนาด ปากกา 2.5 นิ้วโค้ดพัด101ชัดเจนนะครับจำโค้ดให้แม่นพอพานแบบไหน แบบนี้ดีกว่า ครับกำลังโฟกัสเห็นชัดไหมครับ พัด101 นะครับ ชัดเจนมาก ไงพี่ๆดูแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันไว้มาทำคลิปอีกนะครับไงก็ฝากติดตามด้วย ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อพัดไปก็ ทักแชทได้ครับ จำให้แม่นอีกครั้งนะครับ พัด101กับผมลาเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ